Kitchen Me สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสูตรการทำนมข้นหวานด้วยตัวเอง เป็นสูตรที่น้ำตาลน้อย เราใช้นมจืดของวัวแดงนะคะ ทั้งหมด หกร้อยมิลลิลิตร ก็กล่องนี้มัน สองร้อยมิลลิลิตร ทั้งหมด สาม กล่องนะคะ ให้เรานำไปเทใส่หม้อหรือกระทะได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไป หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงที่ใช้น้ำตาลทรายขาวเพราะว่าไม่อยากให้สีมันเหลืองเกินไปก็เลยไม่ได้ใช้น้ำตาลทรายแดง แล้วก็มันจะไม่ค่อยหวานนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาตัวช่วยที่แคลอรี่ไม่เพิ่มนั่นก็คือหญ้าหวานนั่นเองค่ะ เป็นน้ำตาลหญ้าหวานทั้งหมด สาม กรัมนะคะ สูตรนี้ก็จะหวานกำลังดีเลยนะ แล้วก็ให้เราคนให้น้ำตาลละลาย ถ้าใครไม่แน่ใจในความหวานสามารถชิมรสชาติก่อนที่จะเอาไปเคี่ยวได้นะคะ ถ้าเราชิมรสชาติแล้วยังต้องการให้หวานกว่าเดิมนะคะ ก็สามารถที่จะ เติมน้ำตาลลงไปได้ หรือใครอยากจะให้มันจืดกว่านี้ก็เพิ่มนมลงไปได้นะคะ แล้วเราก็จะนำหม้อนี้ไปตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟกลางไปทางอ่อน ถ้าใครสะดวกที่จะคนตลอดเวลานี้ยิ่งดีมากเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกที่จะเฝ้าหม้อช่วงแรกไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมันเดือดแล้วเนี่ยเราต้องเฝ้านะคะ เพราะว่าถ้าไม่เฝ้ามันจะฟูจนทำให้ล้นหม้อออกมาได้ค่ะ ถ้าเราคนอยู่เรื่อยๆมันก็จะทำให้ไม่เกาะตัวไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะเพื่อนๆ จะเห็นว่านมก็จะเริ่มงวดลงเรื่อยๆนะคะ เริ่มแห้งลงเรื่อยๆ ก็คนต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเริ่มข้นนะคะ ให้เราลดไฟลงนะคะ ให้อ่อนกว่าเดิมเนาะ แล้วก็ลองใช้ไม้พายเนี่ยนะคะ คนๆดูเห็นไหมคะ เวลาเราคนมันจะเห็นแบบเป็นก้นหม้อชัดเจนเลยแบบนี้ก็ เคี่ยวไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ก็ปิดเตาได้เลย จากนั้นก็รอให้เขาเย็นตัวลงนะ ก็จะข้นกว่าเดิมนะคะ อันนี้คือเราพักให้เย็นแล้วก็จะข้นขึ้น แต่ว่าไม่ค่อยเหนียวนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำตาลทรายเยอะนั่นเองค่ะ ปริมาณที่ได้หลังจากเคี่ยวแล้วนะคะ ก็ประมาณสัก สองร้อยยี่สิบ กรัม จริงๆมันก็ทำไม่ยากนะ แต่ว่าค่อนข้างใช้เวลาเราจับเวลาได้ประมาณ สามสิบ กว่านาทีนะคะ ที่ยืนอยู่หน้าเตา จากนั้นพอเย็นแล้วเราก็นำไปเทใส่ภาชนะปิดฝาเข้าตู้เย็นไว้นะคะ สามารถเก็บไว้ได้หลายวันเลยนะ ถ้าใครอยากจะลดน้ำตาลอีกก็สามารถใช้หญ้าหวานอย่างเดียวได้นะคะ แต่ว่ารสชาติมันจะไม่อร่อยเท่าผสมกับน้ำตาลทราย ใครชอบทานพวกเครื่องดื่มนะคะ ที่ต้องใช้ส่วนผสมจากนมข้นด้วยเนี่ย แนะนำให้ทำติดบ้านไว้เลยนะ ทำกินเองนะคะ ก็จะรู้สึกปลอดภัยกว่านะ ประหยัดไหมก็ไม่เท่าไหร่นะคะ ค่อนข้างใช้เวลานานด้วย แต่ว่าเราก็อุ่นใจนะคะ เพราะว่าเรารู้ส่วนผสมต่างๆ เพราะว่าเราทำเอง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สวัสดีค่ะ